คุณผู้ชมคะผ่านไปเกือบ1เดือนกับเหตุการณ์ความสูญเสียรถบัสทัศนศึกษาจากจังหวัดอุทัยธานีเหตุการณ์นี้จำได้ไหมคะมีนักเรียนแล้วก็ครูเสียชีวิตรวม 23 คนยังเป็นความเจ็บปวดที่อยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคนด้วยเช้าวันนี้ค่ะรัฐมนตรีมหาดไทยร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลเรียกขวัญกำลังใจนะคะโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับและพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสริมสิริมงคลเรียกขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบเหตุจากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามในจังหวัดอุทัยธานีที่บริเวณหน้าเซียรังสิตโดยมีนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนายชาดาไทยเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีนี้ด้วยนะคะ
นายอนุทินนะครับก็กล่าวแสดงความเสียใจกับพี่น้องในจังหวัดอุทัยธานีที่สูญเสียบุตรธิดาจากเหตุรถบัสทัศนศึกษาเพลิงไหม้เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมครับถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของประเทศและจังหวัด อุทัยธานีการจัดงานครั้งนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตทั้ง 23 รายซึ่งได้รับเสียงสะท้อนจากประชาชนในพื้นที่ว่ามีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นทำให้ไม่สบายใจก็ได้หารือกับทุกหน่วยงานครับรวมถึงท่านเจ้าคุณพระวัชรยานมุนีเจ้าคณะตำบลบางปรอกนะฮะบอกว่าขอส่งดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดีจึงได้จัดพิธีถวายสังฆทานและนิมนต์พระสงฆ์ 23 รูปเท่ากับจำนวนผู้ที่เสียชีวิตครับ
จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะก็มีการถอดบทเรียนบอกว่ารัฐบาลได้กำชับทุกหน่วยงานให้กวดขันเข้มงวดเรื่องการสร้างความปลอดภัยโดยเฉพาะบริการขนส่งสาธารณะให้มีมาตรฐานสูงสุดส่วนเรื่องของการเยียวยาผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะภาครัฐทำทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบและยังย้ำจุดยืนเดิมที่จะไม่ยกเลิกการทัศนศึกษาเพราะว่าอันนี้หลายคนก็มองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ครับ
แต่ว่าควรจะไปเข้มงวดกวดขันกับผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการขนส่งสถานที่ทัศนศึกษาและก็อาหารการกินให้มีมาตรฐานเป็นไปตามระเบียบที่ได้กำหนดเอาไว้ซึ่งก็ทำมาโดยตลอดค่ะ โดยนายชาดาไทยเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยได้กล่าวเสริมถึงการเยียวยาผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์บอกว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจะได้เงินประกันทั้งหมดรายละ 3,500,000 บาทและสำหรับผู้บาดเจ็บรุนแรง 3 คนที่กำลังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งในนั้นมีข่าวดีนะคะน้องอาการดีขึ้นและออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าอีก2คนอาการยังหนักอยู่ซึ่งจะช่วยระดมทุนช่วยเหลือเพิ่มเติมทั้ง3คนคนละกว่า1ล้านบาทด้วยกันเรื่องนี้แน่นอนว่าหลังจากมีการถอดบทเรียนก็ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดแล้วก็จริงจังด้วยนะคะ